สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยค่ะเรื่องลับวันนี้คือเราอยากจะล้วงความลับจากคุณแลมโบ้ว่า หลังจากที่ไปเปิดตัวที่โคราชกระหึ่มขนาดนั้นเนี่ยนะคะ คนในพรรครวมไทยสร้างชาติมีความรู้สึกกระไรมองการกระทำครั้งนั้นเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เกิดกำลังใจและมั่นใจเหมือนอย่างที่ลุงตู่พูดหรือเปล่าเพราะมีคนถามลุงตู่ว่า คิดว่าจะได้เท่าไหร่ลุงตู่บอกว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่อยากจะเป็นที่หนึ่งในจำนวน500คน ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โคราชนั้นเนี่ยพอจะมั่นใจได้ไหมว่าใน500คนนั้นเนี่ยรวมไทยสร้างชาติจะมาเป็นที่หนึ่งได้คุยกับคุณแรมโบ้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
บอกความรู้สึกมาตรงๆเลย วันนั้นที่ไปเปิดตัวที่โคราชซึ่งพี่ดูในกล้องแล้วคนก็ต้องเรียกว่าครึ่งแสนขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ความรู้สึกของชาวรวมไทยสร้างชาติในวันนั้นเป็นกระไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นคะ
ผมเรียนท่านอาจารย์และก็ท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะว่า เป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่กระแสตอบรับนายกคนโคราชนายกคนอีสาน การไปปราศัยเปิดเวทีสู่อีสานนะครับของ พลเอกประยุทธ์หรือลุงตู่เนี่ยขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าลุงตู่เนี่ย
ค่ะ
เป็นการกลับบ้านเกิดเมืองนอนท่านเกิดโคราช
แม่เป็นคนชัยภูมิ
และ แม่เป็นคนชัยภูมิและท่านก็เกิดในค่ายสุรนารีและเวทีหน้าศาลากลางข้างหลังก็คือค่ายสุรนารีพูดว่าลกลากท่านฝังอยู่ที่นั่นเลยนะครับเป็นผือกับเป็นการกลับคืนผืนแผ่นดินมาตุภูมินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้ว่าเป็นกระแสตอบรับมากอาจารย์ต้องคิดดูคนมาในอย่างอาจารย์ที่บอกว่าครึ่งแสนเนี่ยผมเรียนอาจารย์ว่าไม่ใช่ครึ่งแสนนะ เพราะวันนั้นเวทีที่จัดเนี่ยลากจอไปจนถึงลานย่าโม
อือฮึ
จากจอที่ตรงบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดโคราชเนี่ย
ค่ะ
ไปถึงลานย่าโมประมาณ600 เมตร
อือฮึ
ลากไปอีก3จอ
ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ลานย่าโมก็ดูที่ลานย่าโมไล่ลงมาสเต็ปมาเรื่อยๆเลย
อืม
คือใครอยากดูในเวทีก็ได้
แปลว่าเกิน 50,000
เกินมันมั่นใจครับมั่นใจอย่างนั้นเนื่องจากอะไรว่าเพราะว่ามันกระจายทั่วเลยทั้งเมืองวันนั้นเอารถติดจนชุลมุนอันนี้ข้อที่1ก่อนข้อที่2อาจารย์ครับกระแสตอบรับที่อาจารย์ถามว่าเป็นอย่างไรแน่นอนที่สุดครับเป็นการเปิดการปราศัยภาคอีสานครั้งแรกของลุงตู่ของพลเอกประยุทธ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ หลังจากไปชุมพรมาแล้ว
หลังจากชุมพรเปิดประตูสู่ภาคใต้แล้วก็มาเปิดประตูสู่ภาคอีสาน
ค่ะ
เหตุผลว่าทำไมคนต้องมาเยอะหนึ่งความรักความนิยมและชื่นชมในผลงานของนายกลุงตู่
ค่ะ
ข้อที่สองคือคนอีสานก็อยากให้มีนายกเป็นคนอีสานต่อไป
อือฮึ
ข้อที่สาม ในโคราชเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของลุงตู่เขาเรียกว่าวันนั้นคือการประสัยลูกอีสานหลานย่าโมเปิดประตูสู่อีสานและก็เป็นการเปิดแคมเปญครั้งแรกคือลุงตู่ประกาศทำแล้วทำอยู่ทำต่อด้วยเป็นแคมเปญใหม่นะอาจารย์ดังนั้นสิ่งที่ผมสรุปให้เลยว่า เราจัดได้ขนาดนี้อาจารย์ดูตามภาพท่านผู้ชมดูตามภาพ
ค่ะ เยอะจริงๆค่ะ
เยอะ จนกระทั่งเราบอกว่านะครับมีคนบอกว่า ฝ่ายตรงข้ามบอก เก้าอี้ไม่มีคนนั่งก็ไปถ่ายตอนคนยังไม่นั่งไง
เขายังไม่มาแดดมันยังร้อนอ่าฮะเข้าใจมันต้องรอแดดร่มลมตก
เขายังไม่มาอากาศร้อนเปรี้ยงเลย 4 โม งเย็นแดดยังร้อนอยู่เลยอาจารย์
อ่าฮะ
4 โมงเย็นเนี่ยแดดยังร้อนอยู่เลยแล้วก็สิ่งสำคัญคือ ไม่ใช่เฉพาะคนโคราชอย่างเดียวนะ พอคนรู้ว่านายกลุงตู่จะมาปราศัย20 จังหวัดภาคอีสานเนี่ยไหลเรื่อยๆๆมาเลยรถติดแน่นเมืองจริงๆ ผมจัดได้ขนาดนี้เนี่ยผมให้เหตุผลอาจารย์ว่า ข้อที่ 1เราไม่มีนักการเมืองท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นนายกอบจ.นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นคนของพรรคอื่น
อือฮึ
นายกเทศมนตรีนครโคราชก็เป็นคนของพรรคอื่นสสโคราชพรรครวมไทยสร้างชาติก็ยังไม่มีแม้แต่คนเดียวอาจารย์
ถ้าเกิดพูดภาษาไซเบอร์ก็แปลว่าออร์แกนิก
ครับ ออร์แกนิก
ไม่มีการ boost นะคะ
ไม่มีการบูตอะไรนี่มาโดยธรรมชาติ
ค่ะ
และเราก็ไม่ได้จ้างเงินจ้างทองซื้อคนหรือจ้างคนมาตามสภาพประชาสัมพันธ์เอาอย่างเดียวว่าใครใครมารับลุงตู่ใครใครมาฟังการปราศัยใครมาให้กำลังใจลุงตู่มาให้พรรคกำลังใจพรรครวมไทยสร้างชาติเชิญมาตามอัธยาศัย
อือฮึ อ่ะ เอาล่ะทีนี้ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า ในวันนั้นเนี่ยทุกคนรู้ละว่าลุงตู่นั้นเนี่ยเป็นแคนดิเดต
ครับ
นายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ ทีนี้สิ่งหนึ่งเนี่ยอยากให้แรมโบ้เล่าให้ฟัง เสื้อแดงกลับใจเนี่ยมาตรงนี้เยอะใช่ไหม
มาวันนั้นเนี่ยผมจนปรึกษาทางผู้หลักผู้ใหญ่ว่า จะขอขึ้นเวทีได้ไหมด้วยเวลาจำกัด อดีตแกนนำเสื้อแดง อยู่ข้างเวทีนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณเจ๋งดอกจิกคุณอ้วนดอกจิกคุณ สมหวังอัศราศรีหลายคนนะครับรวมถึงเสื้อแดงกลับใจจากอุดรธานี
ค่ะ อืม
จากอีสานหลายจังหวัดโดยการนำของคุณอานนท์แสนน่านก็มากันให้กำลังใจกันที่ลานนะย่าโมก็มากันทุกจังหวัดนะอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงมาทุกจังหวัดแล้วก็มาที่เวทีหน้าศาลากลางอีกดังนั้นแดงกลับใจ
อ่า อ่า ค่ะ
ที่ไม่เอาคุณทักษิณแล้ว
อือฮึ
นะครับพร้อมที่จะมาสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาตินี่จะเปิดตัวอีกหลายจังหวัดนะครับ
อืม
ที่จะมาร่วมตัวแกนนำอดีตแกนนำเสื้อแดงหลายภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือจะมาติดต่อผมมาเรียบร้อยแล้ว ภายในเร็ววันนี้จะมาขอสวมเสื้อรวมไทยสร้างชาติ
ก็เห็น วันก่อนก็เปิดตัวไปเป็นสิบสิบคน
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อวันหวยออกนี่ก็อีกหลายคน
ครับ
ทุกคนก็ใส่เสื้อกันได้ภาคภูมิใจเต็มไปหมดเลย
ครับ
มีมาอีกไหม
มีมาอีกแน่นอนครับติดต่อผมมาเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะมาปรากฏตัวและก็เป็นคีย์แมนสำคัญของ อดีตนปชเก่าด้วยซ้ำไปนะครับคนนี้คือนักปราศัยบนเวทีด้วย
วันนั้น ประกาศสสลงเขตในภาคอีสาน
ครับ
ทั้งหมดกี่คน
สสอีสานเนี่ยต้องยอมรับความจริงว่ามีจากที่ผมเคยพูดมาทุกครั้งว่า แต่ก่อนเนี่ยพอเปิดตัวพรรครวมไทยสร้างชาติใหม่ๆหนักใจนะว่าจะมีผู้สมัครสสหรือเปล่า
นั่นสิ
นะครับพอหลังจากที่พลเอกประยุทธ์นะครับลุงตู่เนี่ยนายกลุงตู่เนี่ยเข้ามาสังกัดพรรคตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยผลปรากฏว่าคือน่าหนักใจนะครับหนักใจโดยคณะ ทำงานในแต่ละภาคเนี่ยลำบากใจ
ต้องคัดใช่ไหม
ต้องคัดแล้วต้องคัดโดยการทำวิทยาศาสตร์ก็คือการทำโพลว่าใครที่มีโอกาสชนะสูงสุดคนใดที่มีโอกาสที่จะเข้าสู่วินได้คนนั้นต้องเป็นมีโอกาสได้ลงเป็นเรื่องลำบากใจที่สุดอย่างที่ผมบอก
คือฉากทัศน์การเมืองมันเปลี่ยนชัดเจนนะครับเพราะก่อนหน้าที่ลุงตู่จะเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราก็เห็นคึกคักอยู่ที่พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย
ใช่ครับ
นะเขาก็ไล่ตีกันระหว่างจังหวัดอยู่แต่พอลุงตู่เข้ามาเนี่ยกระแสในภาคอีสานของรวมไทยสร้างชาติดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากไม่ใช่ดีขึ้นธรรมดาอาจารย์ ถามว่าบางจังหวัดเนี่ยเรายังไม่มีผู้สมัครเลยนะยังไม่เคยหาเสียงยังไม่เคยขึ้นป้ายพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เคยมีแคมเปญอะไรลงไปเลยนะยังไม่มีแคมเปญอะไรลงไปเลยอาจารย์เชื่อไหมปรากฏว่าโพลออกมาทุกสำนักเนี่ยเราติดที่1บ้างที่2บ้างหรือไม่ที่3บ้างไม่เกิน3นะครับ
แต่ตอนนี้ต้องทำให้คนรู้นะ
ครับครับ
ว่าลุงตู่นั้นสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ
ถูกต้องครับ
อย่าให้เขาไปมองผิดว่ากำลังสังกัดพรรคอื่นล่ะ
โอ้บางคนเนี่ยไปหาเสียงถึงขนาดเกาะกระแสลุงตู่ว่าไงไหมไม่เป็นไรถึงลุงตู่จะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแต่ก็เป็นพรรคพี่พรรคน้องเลือกเราก็ได้ลุงตู่เหมือนกันไปเกาะกระแสอย่างนั้นเลยนะ
งั้นพี่ฝากให้คำนี้นะ ต้องบอกเลยว่า
ครับ
บัตร2 ใบ
ครับ
การวมไทยสร้างชาติไปพูดประโยคนี้
บัตร2ใบการวมไทยสร้างชาติถ้าอยากได้นายกลุงตู่เป็นนายกต่อให้การวมไทยสร้างชาติกัน
ลุงตู่เป็นนายก นะจะบอกให้ บัตร 2 ใบการวมไทยสร้างชาติให้ลุงตู่อยู่ต่อ
อยู่ต่อครับ
นะครับเพราะว่าถ้าลุงตู่อยู่ต่อแล้วเนี่ยมันก็มีสโลแกนที่เดี๋ยวจะพูดกันเรื่องสโลแกนอีกสักครู่ค่ะ